ทำไมขอฮาลาลได้ทำไมมีฮาลาลทำไมได้ใบ certificate ติดกันนี่4 ปี ปีที่ 4 ออกแล้วค่ะ ทุกคนกรี๊ดหน่อย ทุกคนว่าจะกรี๊ดนานแล้วนะ ลืม ดูดิ ยุ่งจนลืม โอ้ยกระดิ่งมาใกล้ๆฉันหน่อยสิ ทุกคนใบ certificate ออกแล้ว ปีที่ 4 มันจะ perfect อะไรเบอร์นี้ช่วยครูกรี๊ดหน่อยลืม ทุกคนเขาเพิ่งส่งมาให้เมื่อประมาณอาทิตย์ที่แล้ว ลืมได้ไงเนี่ย เดี๋ยวเอาไปโชว์เป็นคนขี้โชว์ <laughs> เป็นคนขี้โชว์นะคะอะไรที่มันเป็นดีสำหรับแบรนด์อีฉันโชว์หมดเลยนะคะใบ certificate ทุกคนทำไมต้องกรี๊ดเพราะใบ certificate บ่งบอกถึงว่าประเทศที่เราจะส่งไปให้การยอมรับ ตรวจเรียบร้อย เพราะฉะนั้น เห็นไหมได้รับการยอมรับจากต่างประเทศ ถึงออกใบ certificate ยืนยันว่าเราได้ใบการันตีปีที่ 4 แล้วโอ้โห ทุกคนเนื่องจากว่าปีที่แล้วเราโดนหนักมากในเรื่องของการเคลมนะคะ ใครเป็นอะไรก็บอกว่ากินแล้วหายกินแล้วดีมาบอสกินแล้วหายกินแล้วดีกินแล้วหายกินแล้วดีไอ้คนพูดก็แบบว่าเราก็ดีใจเนาะที่เขากินเขาหายเขาดีแต่อ้าวพี่อูหน้าหาย
ไม่เป็นไรครึ่งหนึ่งก็เอา
ปรากฏว่า โดนเรื่องเคลมสินค้า พอโดนเรื่องเคลมปุ๊บใบ certificate โดนระงับทันทีเลยทุกคนพอโดนระงับเสร็จเขาต้องไปตรวจสอบเลยค่ะนะคะเพราะว่ามีประวัติ
มีการตรวจสอบ ใช่
มีประวัติว่าเคลมแต่เห็นไหมทุกคนเราบริสุทธิ์เขาไปตรวจสอบเราบริสุทธิ์ค่ะเพราะเราไม่ได้เคลมคนที่เอามาโพสต์คือคนตัวเป็นๆคือเราอ่ะมีใบพิสูจน์ให้เขาหมดเลยครูและผู้บริหารเนาะพี่ป่านพี่ลุงพี่หนุ่มพี่แดงบอส
ครับ
เราอะค่ะเตรียมเอกสารไปเดินทางไปเลยค่ะเดินทางเข้าหาเลยค่ะเอาเอกสารไปตรวจสอบเลยว่าเราไม่ได้เคลมนะคะเราพูดความจริงทุกอย่างเป็นเรื่องจริงแล้วคนที่เอามาโพสต์โอเคเขาหายเขาเลยมาแบ่งปันแต่พอกฎหมายออกว่าห้ามแบ่งปันห้ามบอกเราก็จะได้รู้เราก็ไปยอมรับว่าอ่ะโอเคค่ะต่อไปหนูก็จะได้บอกทุกคนว่าคุณเป็นอะไรคุณเล่าได้แต่คุณห้ามบอกว่าคุณกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
สมมุติคุณบอกว่าคุณหายจากโรคนั้นโรคนี้คุณก็ห้ามโชว์ว่าท่านกินอันนี้นี่ฉันกินอันนี้แล้วฉันก็เลยหายจากโรคนั้นโรคนี้ไม่ได้เห็นไหมอ่ะพอเรารู้เราก็มาแจ้งทีนี้ค่ะคุณคิดดูนะเขาต้องตรวจสอบเราละเอียดมากเพราะเราโดนหลายเคส
ใช่ครับ
ว่าเคลมเคสนั้นเคสนี้เขาตรวจสอบเราประมาณ6 เดือน6 เดือนปกตินะคะคือเราเคยได้มาแล้วเขาจะตรวจแป๊บเดียวค่ะไม่เกิน3 เดือนแต่ของเราตรวจ6 เดือนเพราะเรามีเคสที่เป็นอันนี้อยู่ปรากฏว่าออกแล้ว <laughs> อุ้ยทำไมเพิ่งนึกได้ก็ไม่รู้อะนะแบบข่าวดีมันเยอะไงทุกคนมันกรี๊ดไม่หวาดไม่ไหวห่วงกรี๊ดข่าวดีของพี่น้องลืมกรี๊ดข่าวดีของบริษัทอะ
ใช่ ออกแล้วนะครับออกแล้วนะครับ
ใบ certificate ออกแล้วปีที่ 4 อ่ะ
ปีที่สี่นะ